สวัสดีครับทุกท่าน โอ้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ความสุขออกมาจากข้างใน แสดงออกที่ใบหน้าและแววตา เมื่อนักโทษสองคน ร้องเพลง สรรเสริญพระเจ้าในคุก ประตูคุกก็เปิดออก เครื่องจองจำก็หลุดออก ในคุกและครอบครัวเชื่อพระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยา
โอเค ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่4ข้อ24กับ นาฮูมบทที่1ข้อ2บอกว่าพระเจ้าของเราหวงแหน ถ้าพูดแบบนักเลงก็คือว่า ลูกข้าใครอย่าแตะ
เอเมนฮาเลลูยา
ก็ มีคนหนึ่ง ที่ผมเล่าครั้งที่แล้วจำได้ไหมที่บอกว่า เขามาโกงที่ ตาก็เล็งไอ้ตรงนี้นะของฉันนะตรงนั้นของฉันนะ <laughs> ปรากฏอีกไม่นานตาก็แตก แต่คนนี้มีที่มาที่ไป คนนี้เป็น มือเพชฌฆาต อยู่ในคุกบางขวางที่ยิงคนที่มีโทษประหาร เขายิงคนมาประมาณเกือบ100 คน หลังจากที่ เลิกกฎ ข้อนี้เขาก็ลาออก และไปซุกตัวอยู่ที่ มาตาพุทธ รู้จักบ้านมาตาพุทธไหม เคยได้ยิน ไม่มีใครรู้จักเขา แต่พระเจ้ารู้จัก ช่วงนั้นอายุเขาประมาณสัก50กว่า ก็มีมิชชันนารีจากกรุงเทพ ขับรถไปทำงานรับใช้พระเจ้าที่ระยองขากลับ ยางมาดันแตกอยู่ตรงหน้าปากซอยเข้าบ้านเขาพอดี นั่นคือ เวลาและโอกาสที่พระเจ้าเรียกเขาให้มาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าเลือกเขาตั้งแต่เกิดไม่ว่าเขาจะเป็นฆาตกรฆ่าคนทำอะไรมามากมาย แต่เมื่อถึงเวลา เขาต้องกลับมาเป็นลูกของพระเจ้า ผมถึงบอกแล้วไงว่าแล้วคนนี้พระเจ้าหวง หลังจากนั้นเขาก็ขายที่แล้วก็มาอยู่ที่ นิคมสร้างตนเอง ที่ตอนนั้นรัฐบาลให้ก็ น่าจะครอบครัวละ25ไร่หรือ5ไร่นี่แหละ แล้วเราก็ไม่ได้เคยเจอกันอีกเลย ถ้าคิดนะ เราทุกคนพระเจ้าเลือกไว้แล้ว ตั้งแต่ยังไม่เกิด
เอเมน อาเมน
และอย่าลืมนะ ลูกข้าใครอย่าแตะ อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้ ย้อนไปเรื่องของผมบ้าง เพราะการเป็นพยานเนี่ย เหมือนกับ ของหวาน ใครเคยทาน ลอดช่องสิงคโปร์ไหม มันเพราะกะทิ หวานเพราะน้ำตาล หนึบเพราะเส้น และเย็นชื่นใจเพราะมีน้ำแข็งอยู่ การเป็นพยานเหมือนกับ ผมจะเปรียบเหมือนกับ ลอดช่องสิงคโปร์ หวานมันชื่นใจ เราจะชี้ไปที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ พระผู้เป็นเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ผมก็อยู่กับครอบครัว ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อไง มันไม่ใช่สบายนะ เพราะอะไร โอ้โหแม่งก็ดูถูกเราด่าว่าเราตะโกนด่าทั้ง อยู่ท้ายบ้านหมด ไล่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่ทำอะไรให้เขาถึงเกลียดนะ ไอ้คนที่เชื่อพระเยซูเนี่ย ทำไมถึงคนพวกนั้นมันเกลียดเรามากมาย แต่พระเจ้าก็ปกป้อง และผมนึกอยู่เสมอว่า ลูกพระเจ้าใครอย่าแตะ วันหนึ่ง ญาติผู้ชายของกลุ่มของเมียผมที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เขาโกรธผมมากเลย ที่พาลูกสาวเขามาเป็นคริสเตียน พาญาติพี่น้องเขามาเป็นคริสเตียน เขาเลย กลั้นวาจาออกมาว่า ไอ้ปีเตอร์คนนี้ มันต้องตาย ไอ้ยะ อะไรจะปานนั้นนี่ความโคกความเกลียด ความแค้นของมนุษย์ที่ไม่เชื่อพระเจ้านี่มันถึงขนาดจะต้องฆ่ากันด้วยเหรอ แล้วผมไม่ได้สนใจ ผมบอกโอ๊ยไม่ใช่ธุระ ผมลูกพระเจ้า ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่เพื่อนเขามาเล่าให้ฟัง เฮ้ยปีเตอร์มึงระวังนะ ไอ้คนเนี้ย มันจะเล่นมึงอ่ะ ผมบอกเอ้ย เรื่องเราไม่สนใจ ผมลูกพระเจ้าผมไม่กลัว หลังจากนั้นอีก3 เดือน เขาล้มป่วยลง แล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาล เพราะว่าเป็นเชื้อรากินสมอง ผมบอกแล้วไง ลูกของพระเจ้าเนี่ย แต่ น่าคิดนะ ผมถึงบอกหลายครั้งเลยว่าในนาฮูมบทที่1ข้อ2เนี่ยชัดเจนมากเลย แล้วก็จะมีย้อนไปในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ข้อ24อันนี้ก็ชัดเจน ฉะนั้นเมื่อผมพูดถึงเรื่องของพระเจ้าเนี่ย เน้นมาที่ชีวิตของผมเนี่ย ผมจะชี้ไปถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราเห็น ว่าพระเจ้าของเราไม่ธรรมดา
อาเมนฮาเลลูยา
อาทิตย์หน้า เรื่องของผีบ้าง <laughs> ชอบใจ มีใครกลัวผีบ้างเนี่ย
พระเจ้าไม่กลัวผี
ไอ้ยะ
กลัว เห็นไหมลุงเล่นบอกว่าไม่กลัว
<laughs> แล้วก็
ห้ามกลัวนะคะ
เชื่อไหมว่าโลกนี้มันมีผีจริงๆใครไม่เชื่อว่ามีผีจริง
เข้าใจไหมคะ ตะกี้ชื่อว่าอะไรนะ
ๆทุกคนเชื่อใช่ไหม ก็ใช่ไงในตัวอย่างพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์เจ้าไล่ผีนะ ผีมันมีจริงๆ แต่ผมเนี่ยเจอกับผีเขมรนะ ช่วงนี้เขมรกำลังดัง โอ้โหมันรุนแรงมากนะ ถ้าผมไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยผมตายไปแล้ว และหลายคนตายเพราะไอ้ผีเขมรไอ้คนนี้ที่มัน ทำใส่กัน จะเล่าวันนี้ดีไหมหรือจะเป็นอาทิตย์หน้า
วันนี้เลยก็ได้ค่ะ
เราเลย เราเลยครับ
ฮะ
วันนี้
ไอ้ยะ <laughs> มันบังเอิญหรือยังไงไม่รู้ว่าพระเจ้าได้ขีดเส้นมาว่าให้ไอ้ผีเขมรเนี่ยมันมา อาศัยอยู่ที่หน้าบ้านของคนอื่น
ระวังโดนครับก็
แล้วมันก็ลักทำทุกอย่างนะ เสน่ห์ยาแฝง ส่งไฟล์ไปทำให้คนนู้นคนนี้ตายมันทำได้นะ น่าคิดไหม แล้วมันก็จริง และอาชีพที่เขาทำก็คือเผาถ่าน โอ้โหแม่งเผาถ่านมาควันก็เต็มไปหมดเข้ามาที่บ้านผมก็ไปยืนบอกว่าเฮ้ย ถ่านนี่เขาไม่ให้เผาในชุมชนเนี่ย แต่มึงเผาเดี๋ยวกูจะส่งให้มึงกลับไปอยู่กับเฮงสำเร็งผมโกรธ ไอ้ผีก็ไอ้หมอผีก็เหม็นที่โกรธมากเลย แล้วเขาก็มีอะไร ลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ ยุ ให้ทำผีใส่ผม ผมไม่รู้ว่าเขาทำผีใส่แต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเรามันเมื่อยวะ
อืม
เมื่อยผิดสังเกต เมื่อย ปวดหัว เมื่อยปวดหัว ผมไม่รู้ว่าไอ้หมอเขมรเนี่ยมันทำผีใส่ แต่นี่มีคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์เขามาบอกไอ้ปีเตอร์ มันโดนแล้วนั่นน่ะทำไม มันไปด่าอะไรมันไปว่าอะไรมันทำผีใส่ เท่านั้นแหละ ผมเข้าห้องปิดประตูอธิษฐานพระเจ้าใหญ่โต ปรากฏว่าไอ้ผีที่มันทำใส่ไว้เนี่ยมันกลับเข้าไปโดนไอ้หมอเขมรแล้ว
โอ้
บ้าแดกไปเลย
โอ้
เดินเป็นคนบ้าหนีไปไหนไม่รู้จนทุกวันนี้ก็ไม่กลับมาที่ตรงนั้น หายสาบสูญไปเลย เห็นไหม เล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับลูกของพระเจ้าผมบอกแล้วไงว่า ลูกของพระเจ้าใครอย่าแตะ
เมน